สวัสดีทุกคนเข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพูโตนากา วันนี้อยู่ในเกม Sweet Beat อันนี้ก็เป็นของโคเรียกันนะคะ หลังจากที่เราได้ท่องในเกม Sweet Beat Korea ก็ดูกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างแล้ว แต่ที่ยังไม่ได้เข้าใน Sweet Beat Korea เลยก็คือ ฮาวายนะคะ ก็ไม่รู้ว่าฮาวายที่ Sweet Beat Korea กับของที่ไทยมันแตกต่างกันยังไงระหว่างของนะคะ ก็สถานที่นะคะก็น่าจะเหมือนกันนั่นแหละแต่ของมันจะเหมือนกันหรือไม่ก่อนอื่นที่จะเข้า ฮาวายเรามาดูอย่างหนึ่งกันนะคะว่าที่ยังไม่ได้ให้ดูนี่คืออะไร ก็จะเป็นพูดนะคะ พูดที่เขาเอาเข้ามาใหม่เลยที่มันเอาเข้ามาตั้งนานแล้วก็จะเป็น ปลากระพงอะไรสักอย่างนะคะที่บอกว่า เป็นปลากระพงนะคะ เดี๋ยวอันไหนวะปลากระพง <laughs> เรียกชื่อเขาเสียเลย นี่เนี่ยค่ะ ปลากระพง คลิกดูได้ไหม นี่ปลากระพง <laughs> ไม่ใช่ปลากระพงค่ะปลาตะเพียน หรือปลาปักเป้า มาดูดาวแรกกันก่อนนะ ดาวแรกนะคะสำหรับปลากระพงแล้วได้ปลากระพงตัวน้อยมา มันก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะน่ารักปุ๊กปิ๊กนะคะตาสวดออกมาด้วย มีการพองด้วย นี่นะคะปลาทองโอ้นี่ไงคือปลาทอง <laughs> มองมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าคือปลาอะไร นี่ปลาทอง อันดับ2นะคะ ระดับ2 2ดาว เมื่อเราผสมแล้วก็จะประมาณนี้ นี่ระดับ3เลย เอฟเฟกต์สวยงามมาก คลิกดูได้ไหม ไม่ได้นะ คือตอนแรกมันก็มีชิ้นส่วนให้ขายเลย แต่ว่าดิฉันไม่ซื้อไง <laughs> ตอนนั้นดิฉันก็คิดแบบจะซื้อไปทำไม แต่ตอนนี้ก็มาคิดได้แล้ว ฉันควรซื้อรีวิวตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่ซื้อนะ นั่งไปก็จะเหมือนเป็นเหมือนปลาอะไรอะ ปลาทอง เป็นสีทองทองของไทยเลย แต่ก่อนก็มีใน au2 Mobile นะคะ ปลาทอง รู้จักกันไหมปลาทองอะ <laughs> ไม่รู้จะให้ดูรูปเป็นยังไง ฮาวายที่เกาหลีเขาก็จะมีแบบคูปองให้ซื้อนะคะ นี่ 1 วันก็จะ 1,999 คูปอง 3 วันก็จะตามนี้ 7 วันก็จะตามนี้ เอา 1 วันก่อนนะคะ 1 วันไปเลยค่ะ เที่ยว 1 วันก่อน ไปเลย โอเค มาถึงฮาวายกันแล้ว ก็เหมือนของไทยแหละสรุปวิวอะไร <laughs> มันก็เป็นเกมเดียวกันแหละ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะมาดูอะไรเนี่ย นี่เหรอ เหรียญซากุระ อ๋อ โอ้โห ที่ไทยมีแบบนี้ไหม ที่ไทยอัปเดตใหม่แล้วนะ ฉันก็ยังไม่เคยเข้าเลยที่ไทยอัปเดตใหม่แล้ว ชุดนะคะ ชุดสุดเซ็กซี่ อันนี้หัวนี้มันก็จะมีชุดของมันอยู่ นี่ไงหัวของมันก็เหมือนกับชุด คนนี้แหละ นี่ชุดคนนี้ สวัสดีค่ะ ผู้บ่าว ไม่รู้ว่าเข้ามาทำไมอะไรเนี่ย <laughs> เสียไปเปล่าๆ เหมือนของที่ไทยเลย โอ้โห เอฟเฟกต์การบินของฉัน ต้องเก็บให้ครบนะ มานี่เราจะไม่เสียเงินเปล่าๆ เราต้องได้ทุกเหรียญ มาดูกันว่าเก็บหมดนี่เราจะได้เท่าไหร่ ได้250นะคะ ลืมดูว่ามันมี7วันไหม อันนี้ก็แลกไปแล้วก็จะได้ถาวรเลยนะ ถามว่ามี7วันไหมเหรอ อยาก refresh มากเลย จะไม่มีเพนให้ refresh รู้สึกว่าไม่ชินกับมุมกล้องแบบนี้เลย ชินกับมุมกล้องที่ไทยแล้ว ที่แบบสามารถเงยขึ้นเงยลงได้ มีคนเก็บอยู่คนเดียวเอง <laughs> น้อยมาก มีคนที่ฮาวายนะคะ อ๋อมีให้เต้นนะ เต้นแล้วก็ได้อะไร มียืนหนึ่งเลย 600ต่อวัน ที่ไทยเท่าไหร่ ที่ไทยเท่าไหร่คะ คนเข้าของที่ไทย ปัจจุบัน แต่ก่อนที่ไทยใน AU2 Mobile ก็ 1,000 มา หรือไม่ใช่ จำไม่ได้ละ เราจะพาทุกคนท่องไปกับโลกของฮาวายที่โคเรียกันนะคะ พาไปตำน้ำดูแมงกะพรุนกันค่ะ ไปเก็บหอยเซอรี่แซ่บๆ ตรงนี้เข้าไม่ได้นะคะ ควรไปว่ายน้ำตรงนู้น มีกระต๊อบน้อยด้วย เถียงนาน้อย ไปดูเถียงนาน้อยกัน เข้าได้ไหม นั่งได้ไหม เอานั่งแล้วค้างเลยไอ้บ้า เฮ้ย เธอจะมาทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ โอเค ออกแล้วเข้าใหม่มาแล้ว นั่นมันคืออะไรเนี่ย เสียเวลาฉันเปล่าๆเลย ไม่ต้องนั่งหรอก นั่งได้แต่ตรงนี้นะ ตรงนี้นั่งได้ สามารถนั่งได้นะ โอ้โห นี่มันอะไรฮะ โอเค เข้าใหม่ เข้ารอบที่ไป1,800,000 คราวนี้เราจะไม่นั่งแล้ว มันจะขวางนะคะ คือจะเป็นที่เน็ตก็ไม่ใช่นะ เพราะเน็ตฉันก็แรงนะ ไฟฟ้าฉันก็แรงอยู่ แต่มันนั่งแล้วมันอยากขวางอะ อันนี้ขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปได้ไหม โอ้ย มันขึ้นตรงไหนเนี่ย เป็นสไลเดอร์นะ อ๋อ อ๋อ ล่อฉันนี่ว่า โอเค เข้ารอบที่ 1,000 ล้านแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเป็นใช้ เน็ตมือถือนะ จากที่เคยใช้ Wi-Fi เรามาดูกันว่าลองครั้งสุดท้ายแล้วนะ ว่ามันจะเป็นที่เกมหรือว่าเป็นที่ เน็ตหรือมือถืออะไรใช่กันแน่ โอเค ฉันรู้ละ พอ รอบนี้ไม่นั่งจริงๆละ แต่ประเด็นก็คืออะไรเนี่ย <laughs> อ๋อ มันแรกนะฮะ คือจะบอกว่าฮาวายที่เกาหลีคือนั่งไม่ได้นะ <laughs> คือได้แต่ยืนเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> ยืนจิงเกอร์วันนี้ <laughs> เหนื่อยก็ไม่ต้องพัก ว่ายน้ำดิ โอ้โห นึกว่าจะว่ายน้ำไม่ได้อีก <laughs> เจอกับดุมดำนะคะ ดำลงไป มีการออกซิเจนด้วยนะ มันคืออะไรข้างล่างเนี่ย สไลด์ค่ะ ไว้กินสไลด์ก่อน อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะ แต่ก่อนมันยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ แล้วมันยาวแค่นี้เหรอ อ๋อ มันเป็นทางนั้นนะคะ ที่มันจะยาวกว่า ทางนี้มันสั้น อันนี้จะนั่งได้หรือไม่ ลองอีกไหม แล้วมันเป็นที่ทางนั้น เดี๋ยว ค่อยออกก่อนค่อยมานั่งดีกว่า ขี้เกียจเข้า เดี๋ยวออกใหม่แล้ว ออกแล้วเข้าใหม่ ได้ไหม ดำไม่ได้ แต่ชนตอไม้ได้ ดูข้างล่างสิคะ ข้างล่างเป็นหลุมดำเลยทีเดียว อันนี้จุดชมวิว นี่จุดชมวิวลงเรือได้ไหม ลงไม่ได้ แล้วก็มีเป แล้วก็มี นี่เสา หลักของหมู่บ้านขึ้นไป ขึ้นไปดิ เอ้า ขึ้นไม่ได้เหรอ ว้าว มีน้ำผลไม้ด้วย ไม่มีใครขายเลย <laughs> ขโมยกินได้ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไร หม่องล้างมือนะ มีก๊อกด้วย ซูมซูม กระจกสะท้อนอะไร น้ำผลไม้และเบียร์ มีไอศครีม แล้วก็จุดชมวิวแห่งที่สองเลย หม่องพญาปวก <laughs> ไม่ใช่อะ นี่คือกองทะเลทราย กองทรายที่เขาเอามาปั้นน่ะ กองสมบัติ ว่ามันจะนั่งได้หรือไม่ หรือว่ามันบั๊กแค่ตรงนั้น มันเป็นเปนะ นั่ง นอน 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 สรุปคือมันบั๊กทั้งฮาวายเลยนะคะ ที่ไม่สามารถนอนได้ แต่เขาก็ไม่ได้เปิดนานนะ เขาเปิดแค่ไม่กี่วันเองนี่เอง ไม่ถึงเดือนเลยมั้ง ฮาวายนี่ ที่โคเรียเพิ่งเปิด มันก็จะน่า เกิดข้อผิดพลาดอะไรแหละ นี่มาดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้ก่อน สำหรับชุดนะ อ๋อ ยังไม่ได้กดอันนี้เลย ค่อยมากดก็ได้ มีแค่นี้ ชุด เดือนแรกซากุระ ส่วนเดือนแรกซากุระ มีชุดซากุระ มีชุดเซตของมันด้วย แล้วชุดสีดำ ก็จะมีแค่นี้นะ แต่ก่อนมันมีต้นอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ อยู่บริเวณนี้ นี่ มันจะมีอีกต้นหนึ่งอยู่บริเวณนี้ คิดถึงมากเลย ไม่รู้เขาเอาออกทำไม เราฉันก็ไม่คิดว่ารกนะ คิดว่าสวยงามดี เรามาชมวิวตรงนี้ แล้วก็มีกกไม้ด้วย แต่เขาเอาออกไปแล้ว ไว้เจอกิจกรรม ที่เขาอัปเดต ในคลิปหน้านะจ๊ะ ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร ไว้เจอกัน